เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับไอ้พวกเนี้ยไอ้สวพวกเนี้ยก็ได้สวเลอะเทอะ นะ เพราะฉะนั้นการขับหมออ๋องออกจากพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องปกติ หมออ๋องไปอยู่พรรคอื่นก็ปกติเป็นรองประธานสภาก็ปกติผิดจริยธรรมหรือศีลธรรมหรือกฎหมายเลยดีเลย นะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ก้าวไกลหมออ๋องทำเป็นเรื่องชอบด้วยกฎหมายทั้งสิ้น นะครับ แล้วเวลามึงแถลงข่าวมึงก็แถลงเฉพาะเรื่องที่นักข่าวเขาอยากรู้ก็พอแล้วมึงไม่ต้องโม้หรอกว่ามึงเรียนจบเนติบัณฑิตเมื่อไหร่ได้โล่ได้รางวัลเป็นมัคคทายกเอ่อว่าความเป็นเสรีพิสุทธิ์มึงไปอ้างชื่อเสรีพิสุทธิ์ครับไปไหนมาไหนเขารู้เลยมึงอ้างชื่อแต่เสรีพิสุทธิ์ เสรีพิสุทธิ์นะเขามีทนายความตั้งหลายคนเขาไม่ได้มีมึงเป็นทนายอยู่คนเดียวที่ไหนนะเพื่อนกูก็เป็นทนายเสรีแล้วกูเองกูก็รู้จักเสรีพิสุทธิ์ กูว่าเขาไม่ค่อยได้ happy เท่าไหร่นะมึงเอาชื่อเขามาอ่าอ้างตลอดเนี่ยทำไมตัวมึง ไม่ดังจริงไม่เก่งจริงยังไง นะ นะมึงไม่แน่จริงไงมึงอ้างตัวมึงเองที่ นะกระดูกเหล็กกระดูกปลอมหรือกระดูกอะไรก็ว่ามึงไปกระดูกอ่อนอะไรก็ว่ามึงไปมึงก็พูดแต่เรื่องตัวมึงเองมึงไปอ้างพี่เสรีเขาทำไม มึงคิดว่าเขาอยากให้มึงอ้างชื่อเหรอ นะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรต่างๆอ่ะมึงไปแค่เป็นทนายคนหนึ่งเท่านั้นแหละเขามีทนายความตั้งหลายคนเพื่อนกูก็เป็นทนายให้พี่เสรีแล้วกูก็รู้จักกับพี่เสรีดี ไม่เชื่อมึงก็ไปถามเขาดูดิจริงหรือเปล่า มึงเลิกโม้ได้แล้ว แล้วก็ไอ้ความหิวแสงของมึงเนี่ยหยุดเถอะเดี๋ยวเนี้ยมึงเนี่ยโคตรหิวแสงเลยนะไปทุกช่องนะเปิดที่ไหนเห็นแต่มึงอ่ะโม้ อยู่นั่นแหละ นะกว่าจะตอบคำถามได้นะโอ้ยมึงโม้นะผมเป็นทนายเสรีพิสุทธิ์คดีใหญ่ๆผมทำมาเยอะ คดีแบบนี้แบบนั้นชนะแน่โอ้โห ศาลยังไม่ตัดสินเลยคดียังยังไม่ถึงอัยการเลยมึงบอกว่าชนะ มึงมันขี้คุยจริงๆว่ะ ขี้โม้เลย นักข่าวหลายสำนักเนี่ยก็โทรบอกพี่เด ไอ้สันกว่านี่มันขี้โม้จังเลย แล้วเนี่ยฟังมันเนี่ย แถลงข่าวเนี่ยตั้งนานแม่งไม่พูดหรอกผมน่ะรู้ตั้งแต่เช้าแล้วมีนักการเมืองนี่มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เขาโทรมาบอกผมเขาบอกว่าวันเนี้ยพี่เสรีพิสุทธิ์ จะไปแจ้งความนายกนะครับกับปปช จะไปแจ้งความผบตรจะไปแจ้งความกตรเสียงข้างมากที่เลือกผบต่อศักดิ์ เป็นผบตรผมรู้ตั้งแต่เช้าผมก็โทรแจ้งนักข่าวทุกสำนักแล้วบกข่าวก็รู้แต่ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ นะใครลงไปดูที่ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์เนี่ยผมพูดชัดเลยอนันตชัยพาอดีตผบตรไปก็ไม่มีใครกับเสรีพิสุทธิ์มีคนเดียว ใช่ไหม เออใครไปให้ข้อมูลเขานะก็คือไอ้พวกรองผบตรที่อกหักอ่ะ แต่ละคนกับปากหวานเจี๊ยบปากหวานเจี๊ยบต่อหน้าก็เราไม่เคยทะเลาะอะไรกันนะ นะเราไม่เคยทะเลาะอะไรกับใครนะปากหวานเจี๊ยบแต่ลับหลังแม่ก็เอาข้อมูลส่งให้เสรีพิสุทธิ์ นะนะส่งให้เสรีพิสุทธิ์ปุ๊บเสรีพิสุทธิ์ก็ ไปกับคุณอนันต์ชัยก็ไปแจ้ง พี่เสรีแกไปแจ้งความแจ้งอะไรต่างๆก็เป็นสิทธิ์ของแกแต่อนันต์ชัยเนี่ยมันขี้โม้ มันก็ใช้คดีนี้แหละครับทำให้มันมีชื่อเสียงขึ้นมาโปรโมท นะครับนะเออสิ่งที่ผมพูดในแม่งเรื่องจริง ผมเนี่ยนะอาจจะเป็นคนปากหมาปากอะไรต่างๆนะแต่ผมแม่งตรงไปตรงมามันไม่ได้ไม่ได้ขี้โม้อะไรที่ผมพูดเนี่ยแม่งมีแหล่งข่าว แหล่งข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแหล่งข่าวจากนักการเมืองระดับสูง เนี่ยเล่นกันไปเล่นกันมาเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กก็อาจจะโดนเด้งไปอยู่สำนักปลัดสำนักนายก ตอนนี้ก็ดูแลม็อบไปก่อนนะวานนี้ก็ไปนั่งคุยกับม็อบ คนเนี่ยนะบางทีเนี่ยปากหวานเจี๊ยบต่อหน้านะแต่ลับหลังเนี่ยแม่งเล่นนะเอาข้อมูลให้คนนั้นคนนี้เนี่ย นะมันน่ากลัว ความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันยังไม่จบ คนที่ไม่อยากให้ต่อศักดิ์เป็นผบเยอะแยะก็คือไอ้รองผบตรที่เขาไม่ได้นี่แหละ นะมันก็ล่างฟ้องจ้างทนงทนายทำอะไรกันเสร็จแล้ว ถ้าดูแล้วมันไม่สมหวังมันก็เป็นไงก็ดำเนินคดีกันแค่นั้น นะ นี่ก็เล่าให้ฟังไว้นะบิ๊กเซอร์ไพรส์หาอะไรไม่มีหรอก มีแต่เรื่องไอ้สันขวานขี้โม้ ผมเห็นหน้ามาแล้วก็ขี้โม้ตะกี้มันก็แซะทนายเดชาแซะอัจฉริยะอัจฉริยะเขาก็มีข้อจริงข้อมูลจริงเขาก็รู้ว่าอนันตชัยไม่ได้มีข้อมูลอะไรเป็นคนขี้โม้ นะขนาดอัจฉริยะนี่เป็นคนใต้บ้านเดียวกับอนันตชัยเขายังรู้เลยสันดานเป็นไง โอ้ขี้คุย นะขี้คุย นะตัวหิวแสงเลยจะว่าคนนั้นคนนี้หิวแสง นะแต่สันขวานมึงเนี่ยตัวหิวเลยแสงเนี่ยทุกวันเลย โพสหาอะไรทั้งวันเนี่ยเอาเอาเกาทันห้องเต้อะไรของมึงเนี่ยกูว่ามึงดูหนังจีนมากเกินไปอ่ะ นะดูหนังจีนมากไปห้องห้องเต้หาที่ไหนมีแม่ทัพอะไรของมึงอ่ะ นะการรับจ้างว่าความไม่ใช่เขาจ้างไปรบเนี่ยมึงเป็นทหารหรือไงแล้วมึงบ้าใหญ่แล้วกูว่าผมว่าไอ้นี่สักชักเลอะเทอะ นะเลอะเทอะ ฝากลูกฝากเมียดูแลมาหน่อยแบบโมเย็ดมานะ ไอ้สันขวานเนี่ยฉายาเนี่ยวงการนักข่าวเขาเรียกว่า สันขวานโมเย็ดมาจุกรู จุกรูจุกรูกูไม่รู้จะพูดอะไรถึงมึงเลยจริงๆนะสันขวานนะ นะวันก่อนอยู่ดีๆไทยรัฐอมรินทร์ก็โทรมาบอกกูเขาบอกอยู่ดีๆมึงก็มาด่ากูบอกบอกว่ากูเป็นไอ้สันขวานแล้วก็เปิดเพลงให้เขาฟังแล้วก็นั่งหัวเราะไอ้บ้า กูน่ะไม่เคยไปเสือกเรื่องอะไรของมึงเลยมึงอะเสือกด่ากูลับหลังเป็นประจำนะนักข่าวเขาเล่าให้กูฟัง นะกูก็วิพากษ์วิจารณ์คดีบิ๊กโจ๊ก ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับมึงไง นะอะไรที่มันเป็นประเด็นสาธารณะ ผมก็เป็นสื่อมวลชนอยู่ทางโซเชียลก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ นะมันเป็นเรื่องไม่ใครไปยุ่งอะไรคดีอะไรของมึงล่ะเป็นการวิจารณ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะโจ๊กเป็นบุคคลสาธารณะก็วิจารณ์ได้ เรื่องภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่งไม่จบหรอกคดีความที่ไอไอไอพนันออนไลน์อ่าที่อ่าที่ตำรวจโดนจับมันไม่จบ จะใครจะวิ่งจะเต้นน่ะมันไม่จบหรอก นะมันต้องไปต่อเพราะมีคนเนี่ยเขาไม่ยอม นะเออเขาต้องการเช็คบิลเนี่ยยังไปต่อคดีไม่จบง่ายๆหรอก แล้วตำรวจในวงการสีกากีเนี่ยแม่งพบยาก นะขึ้นอาคารเลยมารีนนท์ขึ้นอาคารมารีนนท์นี่ก็ที่ถึงช่องสามแล้ว นะเดี๋ยวก็จะออกรายการโหนกระแสช่องสามเดี๋ยวดูพี่เดครับ ของผมแม่งไม่ใช่ขี้โม้แล้วผมแม่งตรงไปตรงมาของแท้ไม่ต้องมีห้องเต้แม่ทงแม่ทัพส้นตีนเลยหรอก นะมีอะไรก็ตรงไปตรงมาของกูเนี่ยซดกันต่อหน้าเลยอ่ะไม่ต้องมากักเก๊ก big surprise ทุย นะทุย อ่า big surprise เหรอทุย นะ นะครับนี่ผมก็นั่งรถมีคนขับรถไปก็นะก็คุยกับพี่น้องเห็นแม่งให้สัมภาษณ์แล้วทุเรศชิบหายเลยสันกวาน นะ นะมึงจะให้สัมภาษณ์อะไรมึงก็ให้ไปโม้อยู่นั่นแหละผู้สื่อข่าวก็รอจนถือเมื่อยแล้วน้องๆก็โทรมาเมื่อไหร่มึงจะตอบคำถามเนี่ยตอนที่มึงเอาโจ๊กไปนั่งน่ะข้างถนนเนี่ยแถวสำนักงานมึงอ่ะผู้สื่อข่าวเขาถามเท่าไหร่มึงก็ไม่ตอบมึงก็โม้ อวดอ้างตัวเองเก่งอยู่นั่นแหละ คราวก่อนมึงก็ไปโม้อยู่หน้าศาลอาญาแต่นี้ตอนนี้มึงไม่กล้าโม้ละเพราะโดนกูแซวมึงเลยเงียบไปพักหนึ่งตอนนี้มึงกลับมาแล้วสันดานขี้โม้เหมือนเดิม นะเออนะ นะครับนะนะ นะครับก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับเดี๋ยวพี่เดย์จะออกรายการโหนกระแสตอน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับกับหนุ่มกรรชัย จุกรูนะครับเอาเอางั้นเอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะใครจะมาสัมภาษณ์ผมก็มาได้ที่โหนกระแสนะก็เลิกประมาณสักบ่ายโมงครึ่งสองโมงอ่าสองโมงอะไรประมาณเนี้ยนะครับอยู่ที่ช่องสามนะครับ จุกรูจุกรู จุกรู